ถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอ โอ้ แก้วตาฉันคืออะไรกันเธอทำร้ายฉัน อย่างโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมา ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไป จะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคน ที่ดี ปล่อยให้น้ำตา ลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรก็ลบเลือนเธอให้ได้ สักวัน No ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามของเธอไปไม่อยากรู้ไม่สนใจอะไรแล้ว แม้ในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้น้ำตาลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี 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 ขอพูดอะไรอย่างนะคะการมองหน้าฟุกที่ฟุกเป็นแบบนี้ แล้วแบบเราต้องแบบ อะไรนะ มั่นใจ
เอาจริง ไม่ได้คิดว่ามั่นใจหรืออะไรที่ทำแบบนี้
อ่ะอ่ะฮะแต่
ถ้าไม่ใช่คอนเจก็ไม่ท
อ่ะ พอเป็นเกสเยอะไงจังหวะแบบเออต้องชม
ำคอนตัวเองก็ไม่ทำแบบนี้
อ่าเพราะว่ามันน่าเกลียด เอารักรักรักแม่แม่ขอโทษค่ะมา
ถามว่า แม่อยู่นู่นแม่ย้ายที่เดิมมา
แม่ใหญ่มากแม่ใหญ่
ถามว่าผู้หญิงอะไรขาขนาดนี้
โบน่องมาแล้วนะคะโบมาแล้วแต่ไม่ได้โกนขนนะแต่แค่มา
นี่คือทุ่มเท ทิมแทงทำแทงเออไม่ใช่ คือทุ่มเทกับคอนนี้มากจริงๆก็เลยเออนะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เพราะว่าหลายๆคนก็จะไม่เคยเห็น
ออกตรงไหน อ๋อ อ่ะ อ่าฮะ
หรือไม่อยากเห็น
อ่า มันมันมันใกล้กัน
มันใกล้กันมากสองคันนี้สองคำนี้มันใกล้กันมาก
คล้ายๆกันด้วยอ่าใช่ มีมีคำถามหนึ่งอยากจะมอบให้กับน้องฟุกอยากถามน้องฟุกมากคือหูที่ซื้อที่ไหนวะ
ตอบเลยทำเอง
อ่าทำเองนะคะทำร้านที่ไหน
คือคือเมื่อเมื่อสี่เดือนก่อนเขารู้ว่าฟุกอย่างนี้อย่างนี้นะคอนคอนเจ้นะอย่างนี้
อ่า
คือประดิษฐ์เลย
ทำเลย
ไปเลยพหุรักษ์นกเลยเหมาเลย
ถ้าคุยกับมันนานกว่านี้จะสองชั่วโมงครึ่งนะคะก็ขอเสียงตบมือให้น้องฟุกค่ะ โอ้โหเหงื่อเหงื่อนะคะ นี่น้องออกมาอาบน้ำหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจนะคะเหงื่อแบบหนักมากนะคะก็ จริงๆอาจจะเห็นว่าชุดอาจจะดูแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะเรามีสิบกว่าเพลงเราต้องเปลี่ยนเกือบทุกชุดเลยนะคะ ถ้ามันคุ้มถ้ามันคุ้มนะคะ แล้วเพลงต่อไปนะคะก็ จริงๆก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ที่เป็นเพลงสากลนะคะซึ่งน้อยมากจะชอบนะคะแต่ว่าเพลงนี้รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ความหมายดีอยากจะมอบให้กับทุกๆคนนะคะตอนแรกนะอธิบายก่อนว่าลองเล่นกีตาร์นะคะที่เห็นกันนะคะแล้วมันก็ ไม่ได้ค่ะ โปสเตอร์โปสเตอร์ข้างหน้านะคะเป็นรูปที่ถือกีตาร์ถือกีตาร์นะคะโอ้โหเห็นแล้วเครียดเลยเห็นแล้วปวดหัวเลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าก็จะมาร้องเป็นเวอร์ชั่นอะคูสติกให้ทุกคนได้ฟังนะคะขอเชิญเพื่อนบอลค่ะตบมือให้หน่อยนะคะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเพื่อนที่ร่วมเล่นเพลงที่นันแต่งเองนะคะ แต่เพลงที่แต่งเองเพราะมากเลยไม่นำมาร้องนะคะวันนี้ เราก็ต้องร้องเพลงคนอื่นก่อนนะคะ ก็เป็นเพลงหนึ่งเนาะที่เราเคยลองเล่นด้วยกันหลายรอบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าความหมายดีแล้วก็น่าจะเหมาะกับทุกๆคนนะคะ ใช้ได้หมดเลย ไงลองฟังดูแล้วกันนะคะ I can't stand to fly. I'm not that night. I'm too sad to find but a part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, more than some pretty face beside a plane. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to love, but the home I never see. It may sound insane, but don't you can see? Even heroes have the right to bleed. I may be distant from what you can see. Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up and away, away from me. It's alright. We can all say it's out tonight. I'm not crazy on anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Man one million to ride with the clouds between their knees. I'm only a man in a cherry red sheet, digging for kryptonite on the one-way street. Only a man in the funny red sheet, looking for special thing inside Inside of me, inside of me, yeah, inside of me, inside of me. It's not easy to be me.